ก็สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้พี่ก็ นั่งกินข้าวกับอาอยู่ และอาเขาก็บอกมาว่าพักนี้เขารู้สึกขี้เกียจจัง ซึ่งพี่เคยสอนสมาธิเขาไปแล้ว อันนี้ ตามหลักแล้ว เราต้องรู้ตัวเอง แต่ว่า ถ้าไม่รู้ตัว พี่ก็ อาจจะไปบอกได้ เพราะเมื่อเราล้างความขี้เกียจไปแล้ว ก็จะมีความขยัน มาแทนที่ แต่ความขยันนั้น ก็ ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเห็นแก่ตัวอยู่ เพราะฉะนั้นความขี้เกียจนี้ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ หลุดได้ยาก และก็เป็น รูปฌานชั้นสุดท้าย คือฌานสี่ ก่อนจะขึ้นฌานห้าเนี่ย ซึ่งจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ การปฏิรูปค่านิยมความเชื่อ และทัศนคติ ก็ต้องผ่านฌานสี่ ไปให้ได้ และบางคนก็ติดอยู่นาน เพราะว่าไม่รู้ว่าตนเองขี้เกียจ และก็ยิ่งอยู่ก็ยิ่งขี้เกียจ ทำให้การทำสมาธิพี่น้อง หยุดลง และ ส่วนมากก็จะจบลงที่ตรงนี้ นอกจากว่าคนที่จะได้ผลดีจากการปฏิบัติสมาธิจริงๆเขาก็ อาจจะ ไม่ไม่หลุดเพียงแต่ว่าเป็นตัวขัดขวาง ไม่ให้ดำเนินสมาธิ ไปด้วยความ ง่าย ยาก ฉะนั้น เป็นหน้าที่ของทุกคน ที่จะต้อง เรียนรู้ว่าอ่าตอนนี้ตนมีความขี้เกียจเอ๊ะทำไมตนขี้เกียจจัง และก็ต้องรู้เท่าทันตนเองว่าเออ ขณะนี้ ขี้เกียจแล้วเพราะฉะนั้น ก็ต้องล้างความ หดหู่ท้อถอยออกไป นั่นแหละพี่น้อง เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรม มันก็ยากในข้อนี้ด้วย วิธีการปฏิบัติมันก็ง่ายจริง แต่ว่า คนที่จะปฏิบัติได้เนี่ย จะต้องรู้เท่าทันตนเอง พี่เองก็ติดอยู่ที่ฌานสี่ อยู่นาน รู้สึกเบื่อหน่าย ไม่อยากทำสมาธิ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ใน ขั้นตอนการปฏิบัติสมาธิ ที่ต้องใช้เวลายาวนานนับปี กว่าจะเห็นผล มันก็มีอุปสรรคหลายข้อ คือยิ่งสูงขึ้นไป ก็ยิ่งยาก พอถึงฌานหกปุ๊บ ให้ ละให้ให้มีความเมตตา แล้วก็ละความโกรธพี่น้อง บางทีก็เอาไปปนกันเลยเช่น เดี๋ยวพี่จะ ล้าง แผ่เมตตา ทำให้เธอตกนรกแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือ แปลว่า เราถึงฌานหกแล้วก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ ฉะนั้น เมื่อเรา รู้สึกแบบนี้ อย่าง แรกที่เราต้องรีบทำก็คือ ล้างความโกรธให้หมดสิ้น ก็จะผ่านไป สู่การให้อภัย ในฌานเจ็ดฌานแปด ซึ่งพี่ เคยอธิบาย มานานแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้ อ้าว สวัสดีอาสาวสักหน่อยสิ อาสาวมาชมและโบกมือหน่อย ดุง อ่ะ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติวิธีการปฏิบัติฟังแล้วก็เออง่ายๆ แต่ถ้าเราลองปฏิบัติดูจริงๆจะพบว่าโอ้โหกว่าจะปฏิบัติได้แต่ละขั้น ยิ่ง สมาบัติชั้นสูง ยิ่งจะบรรลุอรหัตผล ยิ่งทำยาก ต้องอาศัยความเพียรอย่างมาก ถึงจะทำได้ ฉะนั้นไม่แปลกที่แทบจะไม่มีคนบรรลุอรหัตผล เลยเดี๋ยวนี้ให้เห็น แต่ถ้าเป็นสมัยพุทธกาล ก็ เรียกว่ามีพระพุทธองค์ท่าน หรือว่า ลูกศิษย์ต่างๆนานาก็คอยเตือนเอาไว้ ว่าเออโอเคขณะนี้คุณถึงตรงนี้แล้วคุณต้องทำแบบนี้ แล้วก็จะสำเร็จ มรรคผล ไปเอง แต่ตอนนี้ ก็มีแต่พี่อยู่คนเดียว และจะไปเตือนใครได้ได้ไหว ก็ต้องนอกจากคนที่มาปฏิบัติ กับพี่นี่แหละ เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปเตือนอาอีก ถ้าเขายังมีอาการ อย่างที่ว่าคือมีอาการขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเบื่อหน่ายท้อถอย ก็ ตอนนี้พี่อยู่พี่ก็เตือนได้ เพราะฉะนั้นแล้ว การปฏิบัติธรรม ถึงแม้วิธีการปฏิบัติจะง่าย แต่การปฏิบัติจริงๆตามวิธี มันยากและมีอุปสรรค เยอะ อ่ะ งั้นวันนี้พี่ก็ขอบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ